โทรหาตากล้อง ปิดมือถือไม่รับโทรศัพท์ อย่าบอกมันว่าให้มารับ 5:30 เย็น 5:30 เราเห็นในการ์ด ของเจ๊ติ๋มบอกว่า 5 โมงเย็นชิบหาย เราไปนัดช่างแต่งหน้าบ่ายโมง ปรากฏเขาบอก 6:30 ถึงทุ่มหนึ่งชิบหายละ แล้วเราแต่งหน้าบ่ายโมงแล้วเราไปขอเลื่อนช่างแต่งหน้าบอยทีวีภูมิบอกไม่ได้คุณแม่ หนูล็อกเวลาให้แม่มันมีเจ้าหนึ่งที่หนูต้องไปแต่งหนูแต่งให้คุณแม่ได้แค่บ่ายสาม วันนี้ถ้าเราแต่งบ่ายโมงใช่ไหม ไปถึง 6:30หน้ามันจะไม่สวยไง แต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าวันนี้ดาราไปเยอะดาราก็ไปรับรางวัลกันเยอะแยะ จะไปเดินพรมแดงไงงานเจ๊ติ๋มทีวีพูภูสตาร์ปาร์ตี้33 ปีเจ๊ติ๋มเขาจะ เกษียณตัวเองแล้วให้ลูกชายขึ้นมาบริหารแล้วชื่อบริษัทภูสตาร์ปาร์ตี้ ซึ่งจำหน่ายผู้ผลิตภัณฑ์แล้วก็รับสมัครพวกตัวแทนแล้ววันนี้เขาก็จะแบบจัดงานแบบว่า <coughs> ครบรอบ33 ปีเพื่อที่เชิญดารามารับรางวัล เซนทาร่าไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นโรงแรมเซนทาร่า ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกเพราะว่าชุดฉันเนี่ยฉันหาไม่ได้ฉันก็เลยไปซื้อกระโปรงสีทองใส่เป็นเกาะอก มันมีคนขายเยอะแยะแต่ไซส์เรามันไม่มีไงแล้วมันยาวไปไงใส่ลงไปมันก็จะเป็นข้าวต้มมัดไง ใส่ลงไปจะเป็นข้าวต้มมัดนี่ตื่นสายนะวันนี้ลงมาเปิดร้านสายไปเกือบชั่วโมง ลงมาเปิดร้านสายไปเกือบชั่วโมงแล้วก็ เนี่ยสั่งข้าวมันไก่มากินขี้เกียจอุ่นกับข้าวลงมากินมันสายละ แล้วก็เดี๋ยวเหนื่อยเกินไปเพราะเดี๋ยวบ่ายโมงเขาก็มาแต่งหน้าละ ก็ธีมเขาให้ใส่ชุดสีทอง กับสีน้ำเงินแต่สีน้ำเงินฉันมีแต่มันจะเรียบร้อย เรียบร้อย แต่ถ้าเป็นสีทองก็เหมือนเจาะอกแล้วเราก็ใส่มงกุฎแล้วก็ใส่สร้อย สีทองตรงนี้ใหญ่ๆซื้อมาแล้ว แต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าฉันเขาแต่งหน้าเสร็จบ่ายสามแล้วฉันใส่สร้อยฉันต้องคันตรงนี้ต้องเป็นผื่นถ้าไปใส่ตอนที่แบบจะเข้างานอะไรอย่างเงี้ยนะมันแค่ชั่วโมงมันก็จะไม่เป็นผื่นไงเพราะเราแพ้ง่ายไง รู้แล้วควีนอลิซาเบธสวรรคตก็ไปซื้อลอตเตอรี่สิ อายุ6เขาอายุอะไรอ่ะ696ใช่ไหมฉันก็ซื้อ9669แล้วก็พศเกิดเขาอ่ะ2469ฉันก็ซื้อ2469แล้วก็ซื้ออายุเขาอ่ะ ครองราชย์มา70ปีก็7007แต่07มันออกไปแล้วก็ซื้อเผื่อออก3ตัว907เพราะเขาตายเดือนนี้ใช่ไหมเดือน9ไง แล้วฉันก็ซื้อเงินขวัญถุงอ่ะซื้อ130ซื้อ313 130313แล้วก็133เพราะว่าเจ๊ติ๋มไงทีวีพูครบรอบ33ปีไง แล้วก็ ผมทองสยองขวัญไม่ได้ไหว้ไม่เคยไหว้ ไม่เคยไหว้เลย กล่องซุ่มกล่องซุ่มกล่องซุ่มระบบมัน ไม่ทำงาน ระบบไม่ทำงานเลย ระบบไม่ทำงาน เนี่ย จอจาน 1,000 จอจาน 1,000 จอจาน 1,000 กล่องสุ่มจอจาน 1,000 นะจ๊ะจอจานตัวเดียวแล้วก็1 0 0 0 0เท่ากับ1สั่งกล่องสุ่ม 1,000 ได้ของ 2,000 ทุกกล่องได้ของ 2,000 ทุกกล่องจ้า ลุ้นเงิน5 ล้านบาทจ้า อยู่ร้านเหรอ ก็6 โมงค่อยออกไปอ่ะ เพราะเขาบอก6:30ถึง ทุ่มหนึ่งครึ่งไงเราก็6:30ก็6 โมงค่อยออกไปไปถึงนั่น6:30ส่งพลบัวเย็นมึงพิมพ์อย่างนี้มันไม่ระบบมันไม่ดูด จอจานแล้วก็1,000จอจาน 1,000 ก็คือจอจานละ1และ0 3ตัว แล้วก็เท่ากับ1ก็คือ1กล่องไม่งั้นมันไม่ดูด บูทอย่างเงี้ยมันไม่ดูดมันต้องมีเท่ากับ1ด้วย คือพิมพ์มาถูกแล้วแต่มันต้องมีเท่ากับ1ไงบูทสรวิทย์ ประเทศอังกฤษไงอลิซาเบธนั่นน่ะครองราชย์มา70 ปีอ่ะ เก่งมากแล้วผู้หญิงคนนี้ เก่งมาก อ่ะวางนี่เลยจ้ะ
แม่อะไรสุดใส่ชุดสวยจังเลย
จ้าเท่าไหร่จ๊ะ
250
ดูแม่ที่ไปกรมราชทัณฑ์เหรอ
จ้า
ดูจากที่ไหนดูในเพจ
ดูในเพจในโทรศัพท์หนูเนี่ย
อ๋อนึกว่าเป็นช่องอื่น เป็นช่องแม่หรือช่องอื่น
มันช่องอื่นๆนะมันขึ้นใน TikTok มั่งขึ้นในเฟซอะไรอย่างนี้มั่ง เพราะหนูติดตามบ่อยไงมันก็เลยบางทีมันก็ขึ้น
250ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูก
ได้
มันหาเศษไม่ครบ ให้ติ๊บไป10 บาทก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเดี๋ยวลูกค้าหนี
จ้าไม่เป็นไรแต่แม่ขอบคุณน้ำซุปอยู่ข้างล่าง
จ้า What do you want?
Oil, massage oil.
มาสักอะไรดีนะ
Yeah.
อ่ะไปกี่สัน How many button?
Only one. อะไรครับ
500
200เหรอ
500
เออ อร่อย
Thank you.
ครับผม
กินข้าวมันไก่ บอกแม่กินข้าวมันไก่ทุกวันไม่เบื่อมันง่ายดีเขายอมมาส่งไงไม่ต้องเสียค่าส่ง สั่งปุ๊บเขาก็มาส่งปั๊บ อย่างอื่น มันต้องเสียเวลาเว้ย คือข้างบนก็ยังมีหมูแดงเหลืออยู่นะแต่มันต้องไปเอาลงมาอุ่นอะไรยกลงมากินอะไรมันวุ่นวายไปหมดไง ก็เอาแบบง่ายๆใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ชุดทองแพลตินัมเยอะแยะแต่มันมีแต่ไซส์ S อะ ไซส์ M L 24 26 L กู40สะโพกกู50นมกู40มันหาไม่ได้ กูก็เลยต้องไปเอากระโปรงไซส์ XXL มาทำเป็นเกาะอก เพราะว่ามันยาวกูก็ไม่มีที่ตัดอีก กูก็เลยเอากระโปรงมาทำเป็นเกาะอกจบเลย ใส่ไปงานก็ได้ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะก็มีเป็นชุดแสกหรูหราเลย ชุดแสกหรูหราสีน้ำเงินซื้อมาแล้ว แต่นี้เราจะใส่มงกุฎไง ถ้าเราไปใช้ชุดแสกหรูหรานั้นมันก็ไม่เข้ากับมงกุฎ จะเอาหรูหราไฮโซหรือว่าจะเอา Talk of the Town จริงๆอยากแต่งเป็น ชุดทองคลีโอพัตราเว้ย แต่มันไม่มีเวลาไปหาไงมันต้องไป วันนั้นไปดูแล้วที่อีที่ตรงเนี้ยมันจะขายกูเท่าไหร่รู้ป่ะอีเหี้ยจะขายกูชุดกระจกอ่ะ 30,000เสื้อทองที่เป็นกระจกกูต่อมัน10,000มันไม่ยอมอีเหี้ย กูเลยบอกไม่ต้องไปซื้อกับมันมันไส้ พูดจาไม่ดีตรงวอเตอร์เกตชั้น3อีเหี้ยเนี่ยมันเป็นพวกต่างด้าวมาเปิดไง คนจีนมาเปิดร้านพวกต่างด้าวเจ้าของเป็นต่างด้าว เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมันโดนไอ้พวกต่างด้าวเนี่ยมันยึดครองไปหมด ไอ้ประยุทธ์มันก็เหี้ยไงมันไป ให้พวกเหี้ยเนี่ยเช่าได้100 ปีอ่ะมึงคิดดูพ่อมึงตาย แก้สัญญาให้พวกต่างด้าวไงมายึดทำให้พวกเราอ่ะลำบากต้องซื้อที่ดินแพง ประยุทธ์มันเหี้ย มันแก้กฎหมายไงมันขายชาติรู้ป่ะ แล้วคนไทยก็ไม่มีที่ดินอยู่ต้องเช่าเขาอยู่นะ ไม่มีบ้านอยู่ต้องเช่าเขาอยู่ แล้วต่างชาติมายึดครอง100 ปีไอ้เหี้ยนี่มันขายชาติ มันเลวรัฐบาลชุดนี้เนี่ย รัฐบาลขายชาติ เมื่อก่อนต่างชาติอ่ะได้แต่เช่าทีนี้มันแก้ให้ซื้อที่ดินได้ มันเหี้ย รัฐบาลขายชาติ แต่มันอยู่มา <coughs> ปรับปีมันก็รู้ว่าน้ำท่วม เดือน พฤศจิกตุลา น้ำต้องท่วมกรุงเทพมันก็ไม่สร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยา มันสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพก็ไม่ท่วมไม่จมมันไม่ทำไงพวกเหี้ยเนี่ย คือเอื้อกฎหมายต่างชาติเพราะอะไร เพราะว่านายทุนไง ตอนที่โควิดอ่ะเขาเจ๊งกันหมดไงมันก็กว้านซื้อ โรงแรมกว้านซื้อทุกอย่าง อันนี้จะปล่อยขาย ก็ต้องแก้กฎหมายให้ต่างชาติเข้ามาซื้อเพราะพวกนายทุนแม่งลงทุนไปก็เป็นแสนแสนล้าน เราคนไทยอ่ะแต่ไม่มีที่ซุกหัวนอน ฝากลุงพลซื้อลอตเตอรี่นะ แก้กฎหมายเพื่อเอื้อนายทุนไง อย่างแม่เนี่ยอย่างมีที่ดินสักแปลงไม่มีปัญญาซื้อเพราะมันแพง ไม่มีปัญญาซื้อเลย ลูกท่านก็ไม่มีที่ดินเช่าเขาอยู่ มันคิดว่าจะให้เศรษฐกิจดี แต่มันไม่คิดถึงหัวอกคนไทยอ่ะ70 ล้านคนน่ะ ต่อไปลูกหลานเราจะไม่มีปัญญามีที่ดินเป็นของตัวเองทั้งเช่าเขาอยู่ เพราะมันแพงอ่ะ เพราะต่างชาติมันมายึดครองทั้งประเทศไง คนไทยมันทุนไม่หนาเหมือนต่างชาติ ประยุทธ์อยู่ต่อมาอยู่ต่อแค่6-3ให้ประยุทธ์อยู่ต่อ เขาบอกว่า ตอนที่ประยุทธ์ปฏิวัติและเป็นนายกตอนนั้นยังไม่มีรัฐธรรมนูญใช้ รัฐธรรมนูญเพิ่งมาใช้ปี60เพราะฉะนั้นประยุทธ์อยู่ได้ถึง68ประยุทธ์อยู่ต่อ ต่างชาติมันมายึดครองที่ดินหมดพอรัฐบาลไปแก้กฎหมายเอื้อมันไง ต่อไปสมมติว่าเราเดินไปตรงนี้ต่างชาติมันเจ้าของบอกไม่ให้คนไทยผ่านเพราะมันเป็นเจ้าของไง ให้มันเช่าตั้ง100 ปีอ่ะ พ่อมึงตาย30 ปีแล้วนานจนแก้กฎหมายเป็น100 ปีพ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยขายชาติ ทำอะไรก็คิดถึงคนไทยบ้างว่า ขนาดกูเนี่ย63ใกล้ตายแล้วกูยังไม่มีปัญญาจะมีที่ดินสักผืนเลย เนี่ยใกล้ตายแล้วไม่มีที่ดินสักผืนเลย อยากมีที่ดิน ตอนแก่เฒ่าที่ทำไม่ไหวละ ไม่มี เงินซื้อ อยากจะซื้อรถไฟฟ้าสักคันก็ไม่มีเงินซื้อ แต่มันไม่กล้าซื้อแล้วเห็นแอนนาทีวีพูซื้อมา ใช้2 เดือนพังโอ้โห คันตั้งหลายล้าน แล้วคนไทยอ่ะ ยังไม่มีคนที่รู้เกี่ยวกับเครื่องที่ทำจากไฟฟ้านะ โชว์รูมอะไรก็หายากเลยไม่กล้าซื้อเลย วันนั้นเนี่ยไปนั่นน่ะไปที่ อะไรอ่ะ งาน ไอคอนสยามและบอยทีวีพูก็แต่งหน้าให้แม่ฟรี เขาไปช่วย แม่ปุ้ยแต่เขาไม่ได้ตังค์นะ เลยสัญญาเขาว่าจะซื้อกระเป๋าแอร์เมสให้เขา นะให้เขาเลือกว่าเอาสีอะไร เขาบอกอยากได้สีดำ ตอนนี้ได้มาแล้ว วันนี้ก็เลยนัดนางมาแต่งหน้า บ่ายโมง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่คุณผู้ชม สีดำ แอร์เมสสีดำ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซื้อให้บอยทีวีพู เขารับปากเขาไว้ไง เพราะวันนั้นเขาแต่งหน้าให้เราแล้วเขาไม่ได้คิดตังค์ แต่งหน้าให้เราเราไม่ได้คิดตังค์เราไง เราสงสารมันถ้ามันไปทำให้แม่ปุ้ย แบบ ฟรีมันไม่ได้คิดตังค์ไงแต่ว่ามันแต่งให้โอปอแม่โอปอจ่ายตังค์แล้วนะ